สวัสดีค่ะ พบกับ channel Fonka พากินอีกแล้วนะคะ channel นี้มีแต่ของอร่อยค่ะ วันนี้เรามีเมนูกุ้งแก้วราดซอสพริกมาฝากนะคะเพื่อนๆ เนื้อกุ้งขาวๆอวบๆตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้นะคะ มีเนื้อกุ้งค่ะ เราใช้ตัวใหญ่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ไซส์ใหญ่ประมาณนี้ค่ะ ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายเราจะใช้เฉพาะส่วนก้านนะคะ แล้วก็พริกแดงจินดาค่ะ สำหรับตกแต่งค่ะ ปรุงรสนะคะ มีส่วนผสมคือ ซอสพริก น้ำมันงา น้ำ น้ำตาล และน้ำแป้งมันค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นอัตราส่วนให้นะคะ เริ่มทำนะคะ เราก็นำก้านขึ้นช่ายค่ะ มาผ่าให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ในส่วนของพริกแดงนะคะ เราก็จะตัดหัวตัดท้ายออกนะคะ เอาไส้พริกออกค่ะ เม็ดพริกนะคะ แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ นำไปแช่น้ำนะคะ ทั้งก้านขึ้นช่ายและพริกเลยค่ะ เพื่อให้มันม้วนนะคะ ในส่วนของกุ้งค่ะ เราก็จะตัดเอาหัวกุ้งออกนะคะ แล้วก็ดึงเอาไส้ดำออกแบบนี้ค่ะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนที่เห็นเป็นสีเขียวเข้มนี้คือมันกุ้งนะคะ เราไม่ต้องแกะทิ้งค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำกุ้งนะคะ มาผ่าค่ะ ผ่าให้ได้สี่ส่วนแบบนี้นะคะ ผ่าด้านริมของตัวกุ้ง และผ่าตรงกลางกุ้งอีกทีนึงค่ะ แบบนี้นะคะจะได้สี่ส่วนแบบนี้ค่ะ เราก็เลยต้องเลือกกุ้งไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ เดี๋ยวเราทำให้ดูอีกตัวหนึ่งค่ะ ผ่าด้านริมของกุ้งนะคะ ทั้งสองริมค่ะ แล้วก็ผ่าตรงกลางอีกทีนึงนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ได้กุ้งที่ผ่าออกเป็นสี่ส่วนอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะไปล้างกุ้งกันค่ะ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่ทำให้เนื้อกุ้งเนี่ยมีความเด้งกรอบนะคะ เราจะล้างกุ้งด้วย ส่วนผสมนะคะ มีแป้งมันค่ะหนึ่งถ้วย เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อน น้ำแข็งและเติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะขยำนวดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตอนที่นวดเนี่ยนวดแบบเบาๆมือนะคะ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆค่ะ นวดประมาณสักห้านาทีนะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ค่อยๆทำไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำกุ้งไปล้างน้ำสะอาดค่ะ ล้างหลายๆรอบนะคะ ก็จะได้เนื้อกุ้งที่มีความใสแบบนี้ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็จะนำกุ้งขึ้นมาพักแล้วก็ซับน้ำให้แห้งนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆเอากระดาษซับให้กุ้งแห้งนะคะ แล้วเราก็จะไปลวกกันค่ะ วันนี้ที่ทำกุ้งแก้วนะคะ เราจะไม่นำกุ้งไปลวกในน้ำค่ะ แต่ว่าเราจะลวกในน้ำมันนะคะ เริ่มต้นจากใส่น้ำมันนะคะ ใช้ไฟปานกลาง พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่กุ้งลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำมันตักราดบนตัวกุ้งแบบนี้นะคะ ค่อยๆราดไปค่ะ ก็จะได้กุ้งที่มีเนื้อขาวๆเด้งๆแบบนี้เลยนะคะ ลวกให้หมดทุกตัวตามที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เราจะไม่ใช้เวลาลวกนานมากนะคะ พอลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ ได้เนื้อกุ้งอวบๆแบบนี้เลยค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเตรียมทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ขั้นตอนในการทำน้ำราดนะคะ ใส่น้ำมันงาและซอสพริกลงไปผัดด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราใช้ไฟอ่อนในการผัดนะคะ ผัดสองอย่างนี้ให้หอมเลยค่ะ พอกลิ่นหอมมาแล้วนะคะ เราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลยนะคะ แล้วเติมน้ำค่ะ พอเราเติมน้ำแล้วก็เปลี่ยนเป็นไฟปานกลางได้เลยค่ะ คนทุกอย่างให้ละลายให้เข้ากันนะคะ ผัดไปจนน้ำซอสเดือดค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเติมแป้งมันลงไปค่ะ พอเติมแป้งมันลงไปแล้วเราต้องคนนะคะ เพื่อให้มันไม่ติดกันค่ะ ไม่ให้มันจับตัวเป็นก้อนนะคะ ถ้าความเหนียวเนี่ยยังไม่ได้ตามที่เราต้องการก็เติมแป้งมันลงไปอีกได้ค่ะ ค่อยๆเติมทีละนิดนะคะ แล้วก็เช็คดูว่าได้ความเหนียวตามที่เราต้องการแล้วหรือยังค่ะ รอจนน้ำราดเดือดนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ เราจะจัดจานโดยการวางก้านของขึ้นช่ายนะคะ รองด้านล่าง และโรยตกแต่งด้วยพริกแดงจินดานะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็วางเนื้อกุ้งตรงกลางนะคะเพื่อนๆ จัดให้ดูสวยงามนะคะ แค่นี้ก็น่าทานแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ซอสพริกที่เราทำจะมีรสชาติออกเปรี้ยวหวานนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับแต่งรสได้ตามใจชอบเลยค่ะ ถ้าใครชอบหวานหรือว่าชอบเปรี้ยว ก็เพิ่มได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำน้ำราดที่เราเตรียมไว้มาราดบนตัวกุ้งได้เลยค่ะ ราดให้ชุ่มๆเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ กุ้งแก้วราดซอสพริกของเราค่ะ เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ เรายังมีเมนูอื่นๆที่น่าทานมาให้เพื่อนๆชมอีกค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ